สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พามาฉาบฉวยกันในสตูดิโอ Always Studio ที่พัฒนาการเลยนะคะ จะมาชวนทำนี่ผลไม้ที่เข้าสู่ฤดูกาลนี้ในประเทศไทยของเรานะคะ ก็คือ กระท้อนนั่นเอง เมนูกระท้อนทรงเครื่องค่ะ โอเค อย่างแรกเลยนะคะเบียร์ขอแนะนำวิธีการเลือกกระท้อนก่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบฉาบฉวยส่วนตัวที่แบบว่าไปฉาบฉวยได้มานะคะ ถ้ามันมีจุกอยู่เนี่ยก็แสดงว่าเขาเพิ่งห่างจากต้นเขาได้มาแบบว่าพอสมควรไม่นานมากนัก ถ้าจุกมันออกอ่ะบางทีมันมีความเปลือกมันแห้งแล้วนะคะ ก็จะทำให้การปอกเปลือกหรือยางหรือต่างๆเนี่ยมันก็ยังแบบจะจะยากนะคะ แล้วก็เขาแห้งแล้วนั่นเองนะคะ ส่วนใหญ่แล้วกระท้อนเนี่ยกระท้อนที่เขาเอามาใช้กันเนี่ยก็ไม่ค่อยจะนิ่มนะคะ ควรจะเลือกอะไรที่แบบฟูๆหน่อยนะคะ ก็จะมีพันธุ์ของเขานะคะ พันธุ์ที่แบบว่าเนื้อของเขาฟูนะคะ โอเคไหมคะ ก็นี่ก็คือวิธีการเลือกกระท้อนแบบฉับฉวยเอามาแนะนำนะคะ นี่เลยนะคะ แต่ว่าจริงๆอะกระท้อนทรงเครื่องอะใช้หนึ่งลูกสองลูกก็พอแล้วนะคะ ทำต่อครั้งเนี่ยแล้วก็สามารถเก็บทานได้นานเหมือนกันนะคะ หลายวันด้วย ยิ่งอยู่นานแล้วก็เขาเนี่ยแช่อยู่กับเครื่องที่เราจะทำวันนี้มันยิ่งจะแอบซอร์บคือดูดตัวน้ำน้ำทรงเครื่องที่เราจะทำวันนี้ดีเลยนะคะกะปิเนี่ยเพื่อนๆหาซื้อได้ทั่วไปเลย อันนี้เบียร์ก็ไปซื้อตามแบบเวลาไปไปเที่ยวเนี่ยแล้วก็ซื้อกลับมานะคะ จริงๆถ้าเป็นครัวไทยจริงๆอ่ะมันต้องมีกะปิคู่บ้านเลยใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือหนึ่งอย่างที่ที่แนะนำเลยนะคะปุ๊บอ่ากะปิแล้วสองก็คือน้ำตาล น้ำตาลถ้าคุณมีเออวันนี้อยากทำได้กระท้อนมาก็ไม่ต้องซื้อก็ได้นะ น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลดอกมะพร้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใช้น้ำตาลที่มีในบ้านก็ได้เรา save cost budget นะคะ ก็น้ำตาลปี๊บเช่นเคยเบียร์ไปเที่ยวมาก็จะซื้อมานะคะ น้ำตาลปี๊บนะเห็นเนาะ และก็น้ำตาลที่อยากจะแนะนำในวันนี้ก็คือที่เราใช้กันบ่อยๆใน Fit Food Always แล้วก็ที่บ้านเบียร์เองนะคะ ก็คือของ Kobe Brown นะคะ Kobe Brown เนี่ยก็เป็นน้ำตาลช่อดอกมะพร้าวนะคะ ที่พิเศษมากเลย Kobe Brown เนี่ยเขามีประสบการณ์ในเรื่องแบบอะไรสุขภาพแบบนี้ก็แนะนำเพื่อนๆว่ามันเป็นตัวเลือกที่ดีนะคะ Kobe Brown เนี่ยนอกจากจะมีน้ำตาลดอกมะพร้าวที่ช่อดอกมะพร้าวที่เป็นลักษณะเม็ดแบบนี้แล้วเนี่ยก็จะมีแบบเพื่อนๆเอาไปใส่เป็นไซรัปเห็นไหมเอาไว้ใส่กาแฟก็ได้นี่อันเนี้ยนะคะเบียร์ก็ใช้ไปเยอะเหมือนกันนะคะ ก็น้ำปลาทั่วไปเนี่ยเพื่อนๆใช้ได้นะคะเมกาเชฟไม่ได้ไม่ได้รับการสนับสนุนใดแต่ถ้าเข้าก็กราบดีมากมาค่ะนะคะเมียวเมียวมาเลยนะคะนี่นะคะ กุ้งแห้งค่ะทุกคน กุ้งแห้งนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมว่าไม่ต้องเป็นกุ้งแห้งเค็มนะคะ เป็นกุ้งแห้งที่แบบเราอยากจะให้มีกลิ่นแล้วก็แอบแอบสอบตัวน้ำซอสแล้วก็ความเค็มของเขานะคะ ต่อมาก็คือว่าถั่วส่วนสูตรส่วนใหญ่เนี่ยใช้ถั่วลิสง เบียร์จะใช้ถั่วอัลมอนด์เพื่อสุขภาพที่ดี แล้วก็อันนี้ก็คืออะไรนะ มะพร้าวเขาเรียกมะพร้าวอะไรอะ หอมมากเลย เราคั่วมานะคะ ซึ่งมะพร้าวเนี่ยคือซื้อได้ในตลาดนะคะ ขายเป็นขีดก็ได้โลก็ได้นะคะเนี่ยเห็นไหม แล้วก็เบียร์ก็เอามาคั่วนะคะ อย่างที่บอกว่าเราอ่ะจะใช้ถั่วอัลมอนด์ แล้วเบียร์ก็จะใช้นี่นะคะ peanut butter ด้วยใส่เข้าไป สักประมาณหนึ่งช้อนชาสองช้อนชา เดี๋ยวลองดูว่าดิฉันจะซัดไปกี่ช้อนชานะคะ แล้วก็ความหวานอีกอย่างหนึ่งอินทผลัมแทนนะคะ ไม่ถึงกับแทนหรอก เอาไปบวกช่วยด้วย เพื่อให้ความหวานมันมีมิติแล้วก็สุขภาพดีนะคะ ที่เรามีทางเลือกต่างๆเนี่ยเพื่อนๆก็ลองเอามาเลือกใส่กันดูนะคะ วันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งอย่าง โอเค แล้วก็ดิฉันชอบเผ็ดน้อย เผ็ดมากไม่ได้นะคะ ถ้าแต่ถ้าเพื่อนๆชอบแซ่บๆนะคะ พริกขี้หนูด้วย แล้วก็พริกป่นด้วย แต่เบียร์จะใส่พริกป่นนิดเดียว สูตรนี้จะไม่มีพริกขี้หนูนะคะ หอมแดงนะคะเพื่อนๆ อย่างแรกเลยนะคะ เราก็ต้องเลือก select ปุ๊บมาสักลูกหนึ่งนะคะ แล้วก็ปลอกนะคะ ก่อนจะปอกอาจจะเตรียมน้ำน้ำเปล่านะคะ กะว่าประมาณเท่าไหร่ก็คือให้เขาล้นตัวตัว body หรือตัวลูกอันเนี้ยเท่านั้นนะคะ แล้วก็ใส่เกลือประมาณ สิบ กรัมนะคะ อันนี้เพราะว่าทำไมเบียร์พูด สิบ กรัมเป๊ะขนาดนั้น เบียร์ใช้เกลือน้ำเกลือปรุงทิพย์ก็ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะคะ กรุณาเข้ามาช่วยด้วยก็ดีค่ะ ก็คือว่าอันเนี้ยเกลือปรุงทิพย์เนี่ยเขามีช้อนด้านในแถมมาด้วยอ่ะเดี๋ยวเบียร์หาช้อนก่อน เขาแถมมาในตัวนี้เลย แล้วเบียร์ก็ตักสอง ซึ่งหนึ่งช้อนเนี่ยห้า ห้า จี ห้ากรัม เบียร์ตักใส่ไปสอง ก็ทุกท่านค่ะทุกคน เอาจุกเขาออกค่ะ เราโกนจุกน้องเขาแล้ว อุ้ยหอม เนื้อที่เราผ่านเขามาแล้วปอกไปแล้วดำเร็วนะคะ ก็เหมือนกับแอปเปิลเหมือนกับทุกอย่างนะคะ ที่เป็นผลไม้ปอกเนื้อแบบนี้ขาวๆอ่ะ เพื่อนๆจะต้องใช้อย่างแรกเลยก็คือว่าเอาไปแช่น้ำเกลือนะคะ บางคนเนี่ยเขาบอกว่าแช่เป็นสี่ชั่วโมงสามชั่วโมงอะไรอย่างนี้เลยนะ ถ้าเราจะเอาถึงกับขั้นขายหรือว่าเก็บไว้กินนะเห็นปะ มันเริ่มดำแล้ว เราก็เอาน้ำที่เบียร์บอกเนี่ยค่ะ มาแช่ตัวเขา ถ้าให้ดีอะค่ะ แช่สองครั้งนะคะ ก็คือครั้งแรกเนี่ยถ้าบีบมะนาวด้วยได้เนี่ย มันจะเป็นการแช่ครั้งแรกที่แบบว่าให้มันขาวนะคะ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งเนี่ยเพื่อที่จะเออเริ่มให้เขาแบบว่าแอบสอบนิดนึงละ เป็นการรักษาเขา แต่ว่าเนี้ยเราอยากจะไม่เราไม่ได้หมายถึงความขาวมากนัก เพราะเราไม่ได้ขายเราจะกินเองใช่ไหมคะ พอเราแช่ไปหรือเราล้างไปพอสมควรแล้ว ก็คือเอามีดเนี่ยมาบั้งเขามาทำเป็นขีดขีดขีดนะคะเพื่อนๆ เพื่อที่จะให้เป็นตัวที่แบบเอาไว้ให้ตัวของน้ำเอ่อน้ำทรงเครื่องที่เรากำลังจะทำอ่ะ แอบสอบเข้าไปในตัวเขาอะเพื่อนๆจะจะเขาเรียกอะไรจะถี่ขนาดไหนแล้วแต่จะลึกยังไงก็แล้วแต่นะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ดิฉันเพราะว่าดิฉันจะมีความกระท้อนแบบนี้มาให้อีกในเมนูอื่นๆเนี่ยมันจะต้องแบบว่าสามารถที่จะแบบ แอบสอบเข้าไปได้นี่นะคะแล้วก็แช่น้ำไปอีกนิดนึงนะคะโอเคเราแช่เขาทิ้งไว้แบบนี้นะคะกดกดเขานิดนึงด้วยนะคะโอเคอย่างแรกเลยนะคะก็ต้องทำหอมแดงให้เป็นชิ้นบางๆเหมือนกับลักษณะเหมือนยำนั่นแหละเพื่อนๆคือแบบว่าซอยบางนะคะชอบเยอะก็ใส่เยอะชอบน้อยก็ใส่น้อยนะคะอินทผลัมเนี่ยเพื่อนๆหั่นตรงกลาง เห็นไหมแล้วก็แดะออกมาแดะ หรือให้น้องเขาเปิดตัวเองสู่เรานะคะแล้วมันจะเป็นแบบนี้เราก็ทำเนจะฉีกก็ได้นะ เออเพื่อนๆสามารถเอาอินทผลัมเนี่ยใส่ในน้ำปั่นสมูทตี้อะไรเงี้ยก็ช่วยให้ความหวานเนี่ยเบียร์ทำบ่อยนี่ก็คือหั่นอินทผลัมแบบนี้นะคะเอาประมาณเบียร์ว่าประมาณสี่ลูกก็ดีแล้วนะคะสองลูกก็ได้แล้วนะคะสี่ลูกนะคะที่เบียร์ใช้อ่าเรามาเริ่มเคี่ยวกันเลยทุกอย่างพร้อมแล้ว ไม่ต้องไฟแรงนะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีความม่งความไหม้ขึ้นมานะคะอย่างแรกนะคะกะปิก่อนเลยเบียร์ใส่น้ำตาลปี๊บนิดหน่อย ไม่นิดหน่อยไหมทุกคนว่าไง ประมาณครึ่งหนึ่งของอันนี้ก็คือความหวานจาก อันนี้ก็คือโคบี้บราวน์นะคะ coconut flour แล้วก็อย่างที่บอกว่าบางสูตรเนี่ยเขาใส่ถั่วลิสงใช่ไหม แบบเอาไปตำก่อนแล้วก็ไปเคี่ยวใช่ไหมถั่วลิสงแต่เบียร์ใช้นี่ค่ะก็คือ peanut butter แล้วแต่ว่าทุกคนจะใช้แบรนด์ไหนนะคะประมาณนี้ เบียร์ว่าประมาณหนึ่งช้อนนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะเคี่ยวเคี่ยวไปนะคะเพื่อเราต้องการให้เขาละลายนะคะใช้น้ำเป็นตัวช่วยได้นะคะทุกคนคนไปด้วยแล้วก็ใช้ไฟอ่อนๆนะคะความหวานของดิฉันมีเพิ่มเติมด้วยอินทผลัมใช่ไหมที่เบียร์หั่นตะกี้นี้นะคะใส่เข้าไปแล้วนะสี่ลูกนะคะ ก็แล้วแต่ความแบบว่า ความใหญ่ของลูกอะไรแล้วแต่หรือว่าบางคนจะไปชั่งน้ำหนักก่อนก็แล้วแต่แต่ของเบียร์คือเบียร์เอาแบบแบบนี้เลยเปิดแล้วยัง โอเคหนึ่งช้อน เค็มแล้วนะดิฉันว่ากดเป็นโซเดียมมากเพราะว่าความเค็มจากกะปิก็พอสมควรแล้วนะคะพอค่ะ กุ้งค่ะ กุ้งเนี่ยแล้วแต่ความชอบบางคนอ่ะเขาไปคั่วก่อนนะแต่อย่าลืมเหลือนิดนึงเอาไว้โรยโรยด้านบนตอนที่เราแบบว่าเสร็จเหมือนจบอ่ะเนาะ อ่าดิฉันต้องเบาไฟนิดนึงด้วย ปึ๊บในระหว่างที่ทำต่อมาดิฉันก็มีอัลมอนด์นิดนึงนะคะนอกจากเราใส่ peanut butter เราก็ใส่อัลมอนด์เข้าไปด้วย นะ ปริมาณเนี่ยแล้วแต่ชอบนะคะบางคนชอบกรุบๆก็แล้วแต่ดิฉันประมาณนี้ อาจจะใส่น้ำเข้าไปอีกนิดนึงเพราะว่าเราต้องการแค่ให้เคี่ยวแบบแอบสอบเข้ากันได้ดีอ่าด้วยความที่เราอ่ะ อยากจะใส่ความแซ่บเข้าไปบางคนชอบเผ็ดนะคะพริกขี้หนูได้เลยนะคะแต่เบียร์ก็ขอเป็นแค่พริกป่นนิดหน่อยนะคะ นิดเดียวนะคะเพราะว่าเบียร์ไม่ค่อยกินเผ็ดนะคะทุกคน สวยงามจบแล้วทุกคนนี่ก็คือเป็นสูตรที่แบบ แนะนำนะคะแล้วเดี๋ยวเราใส่หอมแดงตอนท้ายสุดหาจานจบสวยๆจานแบบโชว์ๆสวยๆดีกว่าแป๊บนึงนะคะ ถึงเวลาที่เราจะแบบนำทุกอย่างมารวมกันนะคะก็คือว่าเป็นทรงเครื่องกระท้อนทรงเครื่องที่สมบูรณ์แบบจานนะคะเตรียมมาวางไว้นะคะตรงนี้ แล้วก็น้องกระท้อนที่เราเอาเขาไปแช่ในน้ำเกลือนะคะเพื่อที่จะให้ตัวน้ำเกลือเนี่ยแทรกเข้าไปในระหว่างตรงที่เราผ่าซีกน้องเล็กๆเนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะคุณก็บิดมือนะคะบางท่านเนี่ยบิดแบบบิดให้มันเบี้ยวได้เลยนะคะพวกแม่ค้าเขาทำสวยกว่าเนาะเพื่อนๆจะเห็นเนาะนี่เห็นป่ะมันจะเป็นซี่ๆเลยนะคะซี่ๆเลยนะ โอเคเพื่อที่ให้เวลาเราเทน้ำซอสเข้าไปอ่ะเขาก็จะแอบซอบไปเลยนะคะถ้าคุณรู้สึกว่าคุณชอบน้ำใสๆกว่านี้นะคะก็อาจจะลดตัวแบบว่า ตัวของกะปินะคะไปก็ได้ นี่วางด้านข้างไปนะคะ เนี่ย แล้วก็แช่ให้เขามีความแบบแอบซอบกันไปเลย มะพร้าวแห้งนี่ปรึ๊บใส่เข้าไปหอมๆนะคะแล้วก็อัลมอนด์ ใช่ไหม แล้วก็แน่นอนหอมแดงที่เราซอยไว้เนี่ยต้องใส่เยอะนิดนึง บางคนจะใส่ก่อนที่เราจะเทก็ได้แต่เบียร์เอาไว้แบบนี้เนาะเพราะว่าเบียร์เบียร์ไม่ได้อยากให้เขาช้ำจากความร้อนมากนักนะคะ ที่บอกให้เหลือไว้ไงวางน้องกุ้งแห้ง นี่โอ้ยดูเป็นเสน่ห์ปลายจวักนะคะทุกคน กระท้อน ทรงเครื่อง แบบเรา always และนางฟ้าฉาบฉวยนะคะก็ทำมาให้นำเสนอว่าช่วงโควิดนี้นะคะทานของหวานๆของว่างอยู่ที่บ้านในแบบนี้ค่ะกับผลไม้ไทยกระท้อนทรงเครื่องค่ะ เป็นของทานเล่นของว่างนะคะ อืม อร่อย อร่อยอะ อร่อยเลยอร่อยเลยเพื่อนๆแนะนำนะคะไปทานกันค่ะผ่านค่ะสูตรนี้ค่ะ